สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ วันนี้ว่างว่างมาก ไม่มีอะไรทำ เดี๋ยวจะร้องเพลงให้ฟังดีกว่านะ หลายคนบอกฟังแล้วมันรู้สึกมันมันเศร้า ก็อยากให้ลองฟังกันดู ชอบไม่ชอบยังไงก็ติชมกันได้นะครับ
ฉันมี พี่น้องหลายคนหญิงชาย เงินหามาได้ ไม่พอใช้ไรคนดูแล เพียงข้าวสักจานจะกิน สักมื้อก็แทบจะแย่ มันหนักในอกแท้ๆถึงฉันจะแก่ก็ขอสู้ไป
เขียนจาก เรื่องจริงนิดๆเป็นตัวอย่างเรียกน้ำจิ้มแบบจิ้ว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 เมนด้วยนะครับว่าชอบไม่ชอบขอบคุณครับ